พี่จะแกล้งอยู่เลย
แล้วยังไงอ่ะ
ว่าจะมาขอโอกาสทำงานใหม่
มาขอโอกาสทำงาน กูจำมึงได้แล้วตอนนั้นมึงก็ออกไปจากกูแล้วเนี่ย
ใช่ครับคือตอนนั้นไม่ได้บอกพี่โทนี่ตรงๆครับแต่บอก ลุงออนไว้แล้ว ถ้า
แล้วมึงมามึงจะมาขอทำงานอีกไม่ได้ไอ้เหี้ย มึงเคยมาทำงานที่นี่แล้ว แล้วมึงก็ออกไปแล้ว มึงจะมาทำอีกได้ยังไง
พี่ขอโอกาสครับ
กูให้โอกาสมึงแล้วตั้งแต่ตอนแรก กูให้โอกาสมึงแล้ว แต่มึงก็ไม่รับโอกาสมึงก็ ออกไปถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แล้วมึงก็ไม่ได้บอกกู
ใช่ครับ
แล้วมึงว่ากูจะเอาคนประเภทนี้มาทำงานด้วยอีกเหรอ ตอนนี้มึงออกไปมึงก็ไม่ได้บอกกูไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่มัน กระทันหันครับเลยบอกลุงออน
มึงไปบอกลุงออสลุงออสจ้างมึงเหรอ
ไม่ครับ
กูไม่สามารถรับมึงได้ นะต้องขอโทษด้วย เพราะว่ามึงเคยมาทำงานที่นี่แล้ว แล้วมึงก็ออกไปออกโดยที่ไม่บอก
แล้วผมขอจะทำงานสัก1 เดือนได้ไหมครับ
ที่เนี่ยกูบอกตามตรงทุกคนมาต่อลมหายใจหมดแหละ นะ มาขอให้มีที่พัก มีที่พักให้นอนมีอาหารการกิน ทำงานพอได้เงินเดือนละ 8-9 พัน 10,000 มีเงินทุนเขาก็ไปต่อกูให้โอกาสแบบนั้นกูก็ไม่ได้ว่า นะ แต่ มาลักษณะแบบนี้ คือมึงเคยมาทำแล้ว กูให้โอกาสมึงแล้ว แต่มึงก็ไม่รับโอกาสนั้น มึงก็ออกโดยที่ไม่บอก
ผมขอโอกาสอีกรอบหนึ่งครับ
กูโอกาสกูมีให้คนแค่ครั้งเดียว
รอบนี้ผมขอรอบสุดท้ายครับตาผมก็ไม่สบายผมก็ โทรศัพท์
ทุกคนมีปัญหาหมดแหละ มึงจะบอกว่าตาไม่สบายพ่อป่วยแม่เป็นมะเร็งอะไรมึงพูดได้หมด นะ
ใช่
ประเด็นคือณเวลานี้เนี่ยมึงเคยทำงานกับกูแล้ว
ใช่
แล้วมึงก็ออกไปโดยที่ไม่บอก แล้วกูก็ให้โอกาสมึงไปแล้ว
ขอโอกาสแก้ไขสักครั้งหนึ่ง
มันไม่มีโอกาสให้บ่อยๆครับโอกาสมันจะมีให้คนแค่ครั้งเดียว นะ กูให้โอกาสมึงแล้ว นะมึงไม่รับโอกาสนั้นไว้ แล้วมึงก็ ทิ้งกูไป มึงยังไม่รู้เลยว่า ลุงโทนี่คนแกพอไหมระหว่างที่มึงไปมึงไม่ได้คิดถึงกู แต่กูเป็นห่วงมึงตอนที่มึงมาของานทำ เข้าใจเนาะ นั่นแหละก็อยู่ประมาณนี้แหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลย นะฮะ ไปก่อนลูก ไปหางานที่อื่นทำก่อนนะ ไม่มีได้ยังไง เหี้ย มันก็ต้องมีดิ เออ มึงไปจากกู มึงยังหาทำงานได้เลย ตอนที่มึงไปอ่ะ
ไปจากพี่ ไปจากทหาร
มึงเคยทำงานที่นี่แล้ว ไม่ใช่มึงไม่เคย แล้วมึงก็ได้โอกาสไปแล้ว กูก็ให้โอกาสไปแล้ว มึงก็ทำงานได้แป๊บเดียว แล้วมึงก็ไป นี่มึงจะกลับมาอีก กูก็ไม่สามารถที่จะรับมึงได้ นะ เดี๋ยว รปภ. ฝากดูด้วย
ครับพี่
นะครับ พี่ไม่รับ
ครับ
เพราะว่าพี่เคยให้โอกาสแล้ว
ครับ
เคยมาทำแล้ว แต่เขาก็ไปโดยที่ไม่บอกกล่าว
ครับ
แล้วเขาจะกลับมาอีก ลุงไม่เอา
ครับ
นะ มึงไปส่งมันที่ท่ารถก็ได้
ครับพี่
นะ
ครับ
เออ กูให้โอกาสไม่ได้นะ ต้องขอโทษด้วยนะ
ไปพี่